เกี่ยวกับทาสยาเสพติดนี่อ่านบ่อยๆดูช่วงหน้าหลานนะขู่ยายที่พิการขาแล้วก็ติดเตียงขู่จะเผา
หลายเทื่อได้ เลย
โอ้โฮ
โอ้โหดูสิ
มันสิเผายายบ่
คุณยายนอนอยู่อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้มันจบลงยังไงนะ
เป็นจังไดยาย ย่านแมันบ่
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผนึกกำลังภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนจัดกิจกรรมของขวัญปีใหม่จากใจสปสช.และธพส.ชวนชาวศูนย์ราชการรับสิทธิ์ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงานโดยนายมิไฮอิริเมซูกรรมการผู้จัดการบริษัทโรชไดแอกโนสติกประเทศไทยจำกัดชวนสุภาพสตรีอายุระหว่าง 30-59 ปีรับการตรวจผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือหน่วยบริการใกล้บ้านเลิกเขินเลิกอายไม่ต้องขึ้นขาหยั่ง